การที่ดึงเพื่อไทยเข้ามาเนี่ยเป็นการสร้างกลยุทธ์ ข้อได้เปรียบในเบื้องต้นเลย คือประกาศแต่เริ่มเลยว่าพรรคเพื่อไทยเข้ามาจะไม่มีสิทธิ์มายุ่งในกระทรวงความมั่นคงทั้งปวง
อืม
อันนี้คือกันเลยนะคือหนึ่ง
ค่ะ
ลดกระแสความฟุ้งซ่านของผู้คนเดี๋ยวจะมีอย่างงุ่นอย่างนี้เงี้ยพอตรงนี้อำนาจต่อรองจำนวนเก้าอี้มันก็จำกัดลงไปละของพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
นะครับกระทรวงเศรษฐกิจภูมิใจไทยก็ตี ตราจองแต่ต้น นะครับว่าจะต้องกุมบังเหียนเป็นให้มันเป็นแท่งให้ใหญ่ที่สุด นะเพื่อไทยก็อะไรก็ได้
ค่ะ
แล้วประกอบกับว่า ข้อเสนอเนี่ยมันสัมพันธ์ต่อบุคลิกและความสามารถต่อแคนดิเดตของหัวหน้าพรรค เพื่อไทยตามข่าวที่ว่าใช่ไหมว่าจะได้ศึกษาธิการจะได้อวอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
เอ้ยเจตนาดีมากเลยนะแล้วคุณอันเนี้ยก็ตัวแคนดิเดตท่านเป็นนักการศึกษาเป็นศาสตราจารย์
ให้ดูตรงประเด็น
ให้ดูตรงประเด็นเนี่ยมันเป็นอะไรที่จะได้รับการขานรับในคนแวดวง
ค่ะ ค่ะ
แต่ประกอบการในสิ่งที่ผมมองอย่างนี้ว่าถ้าจะเอามาเยอะๆเพื่อจะกุมเอาอะไรต่างๆเนี่ยเอามาอยู่ใกล้ๆตัวแล้วจะได้คุมง่ายผมถึงบอกไปเมื่อข้างต้นนะครับว่าการจัดสรรเก้าอี้จะลำบากแต่ ถ้าสมมุติพรรคเพื่อไทยนะครับเกิดภาวะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเกิดแบบบางทีอะไรอารมณ์มีความฟุ้งซ่านอยากจะเกิดการสลับจับพลิกคุ้งพลิกขั้วอะไรก็ตามเนี่ย วันหนึ่งข้างหน้าผมว่าภูมิใจไทยสามารถพิจารณาเอาเพื่อไทยได้และดึงสมมุตินะกล้าธรรมที่เป็นฝ่ายค้านกลับเข้ามาเป็นรัฐบาลแทน เป็นพรรคร่วมรัฐบาลถามว่าถ้าผมเชื่ออย่างนั้น คือผมว่าถ้ากล้าธรรมไปเป็นฝ่ายค้านสักปีหรือ2ปีเนี่ยเขาไม่พร้อมหรอกฮะว่าสมมติว่า เหตุข้างหน้าจะมีอุบัติเหตุทางการเมืองจะนำไปสู่การ สับเปลี่ยนยุบสภาเพื่อจะเกิดการเลือกตั้งไม่กล้าธรรมขอเข้ามาเป็นรัฐบาลสักพักหนึ่งเพื่อจะกลับเข้ามาเร่งฟื้นฟูสภาพจิตใจตัวเอง นะฮะให้เขามีอำนาจในกลไกรัฐก่อนดังนั้นการวางมีดึงเชงมีระยะเนี่ยเพื่อคำอธิบายว่าเก้าอี้มันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้มันสามารถแบ่งปันกันได้ยาก นะครับโอเคถ้ากล้าทำหมอบทุกอย่างผมบอกเลยอะ ผมคิดว่าเขาคงไม่ขานรับหรอกถ้าสมมติว่าภูมิใจไทยบอกคิดได้ว่าโอเคให้กล้าทำมีรองนายกนะขาลอยไม่มีควบนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกนะสักที่หนึ่งนะถูกไหมครับอ่ะสมมุติอาจจะต้องขอเพื่อไทยท่านนฤมลไปเป็นรัฐมนตรีอวลด
อืม
ระดับภารกิจลงมา
ค่ะ
ด้านการศึกษาเหมาะสมกับหัวหน้าพรรคเป็นอย่างยิ่ง
อืม
ใช่ไหมครับ แล้วก็ คุณไม่ต่อรองใช่ไหมอ่ะผมให้ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีแบบ official รองประธานรัฐสภาสักคนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
สัก 4-5 ตำแหน่งแบบเนี้ยถามจริงๆถ้ากล้าทำยอมหมอบแบบนั้นถ้ามันง่ายได้อย่างนั้นมันก็ดีคุณบุ๋มแต่มันไม่ใช่ไง
อืม
ดังนั้นผมคิดว่าด้วยตัวเลขและดูพฤติกรรมอย่างนี้สิ่งที่น่ากลัวที่สุดทุกครั้งในสนามในที่เพื่อ
เอ้า
กล้าทำมีอำนาจอยู่ภายใต้ร่มเงาตั้งแต่อยู่ภายใต้ชื่อพลังประชารัฐก็ดีหรือกลุ่มใดก็ตามหรือออกมาในนามกล้าทำก็ดี กล้าธรรมไปอยู่ที่ไหนมีทฤษฎีสมคบคิดกับชาวบ้านตลอดเวลา อันนี้มันอันตรายนะคนที่เขาเห็นทฤษฎีสมคบคิดลำพังแค่บ้านเล็กพรรค1เสียง2เสียงเนี่ยเรารู้กันไม่มีปัญหาแต่หลังๆพอรู้สึกว่าการบริหารการทำงานมันร่วมกันไม่ได้ก็เริ่มจะคุยกับซอยเท้ากับพรรคการเมืองที่ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ นะเกิดทฤษฎีสมคบคิดเพื่อมองว่าไอ้พรรคอันดับหนึ่งไม่ได้ตามใจหรือนำไปสู่การกดทางทัพทางการเมืองเนี่ยผมคิดว่าภูมิใจไทยเขาอ่านวิธีการบริหารในอดีตที่ผ่านมาตั้งแต่พลังประชารัฐหรือเพื่อไทยที่เป็นแกนนำมาตลอดภายใต้การขึ้นเกมของผู้กองเนี่ยมันทำให้ทุกคนรู้สึกว่า โอเคคุยกันเป็นเพื่อนคุยกันเป็นกัลยาณมิตรมันคุยได้แต่ในการเดินเกมทางการเมืองเนี่ย ต้องยอมรับผู้กองเนี่ยเคี่ยวมาก
อืม
นะครับมันไม่สนุกนะครับบางทีบอกถ้าท่านไม่ดีไซน์ตัวเองให้มันเยอะเราก็คุยกันได้
แบบพูดที่ผ่านมาพูดเหมือนภูมิใจไทยไม่เคยทำเหรอคะ
ตอนนี้ไม่คุณบุ๋มพูดถูกคุณบุ๋มพูดถูกแต่เพราะเขามีอำนาจแต้มต่อเป็นอันดับหนึ่งไงในภาวะที่ตัวเองกลัวที่จะเป็นอย่างนั้นบ้าง
<laughs> ขำว่าอะไร อ่า ค่ะ
นะฮะ คือตัวเองเคยอยู่สถานะคือคบหากันแล้ววันหนึ่งพอดีดขึ้นมาอย่างเงี้ยเพื่อนยังอยู่สถานะแบบนี้แต่เพื่อนก็ตัวใหญ่ขึ้น
อืม
เราก็รู้ว่าเมื่อเพื่อนตัวใหญ่ขึ้นเนี่ย ภาวะนิเวศวิทยาการเมืองเปลี่ยนไปแล้วแล้วถ้าเพื่อนยังมีอำนาจต่อเนี่ย รอบหน้าเนี่ยมันไม่เกิดว่าหลักประกันว่าตัวเองจะแข็งแรง ขึ้นกว่าเดิมหรือเท่าเดิมนะ
อืม
คือจริงๆคู่นี้นะถ้าพูดนะมวยถูกคู่เขี้ยวพอๆกันคือไม่ได้อนุทินนะ
<laughs> ค่ะ อ่าอ่าอ่า
ไม่ได้อนุทินกับธรรมนัสนะ
ค่ะ
คือต้องดูข้างหลัง
อืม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 
ต้องดูเนวินกับธรรมนัส
อืม
ผมว่าถ้าเป็นมวยเนี่ยหมัดหนักพอๆกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวบางชื่อคงห้ามเอ่ยออกมานะคะ
ทำไมล่ะเพราะ
<laughs>
<laughs> เขาก็เป็นครูใหญ่อยู่แล้วผู้นำจิตวิญญาณของพรรคภูมิใจไทย
ค่ะ ผู้นำจิตวิญญาณ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคือวันนี้ถ้าดูเนี่ยดูจากกระแสข่าวที่ปล่อยออกมาว่า พรรคเพื่อไทยจะได้อาจจะได้กระทรวงเกษตรหรือสาธารณสุข
ค่ะ ค่ะ
เพื่อให้คุณสมศักดิ์เทพสุทินได้ดูใช่ไหมกระทรวงอุตสาหกรรมให้คุณสุริยะกระทรวงศึกษาอาจจะให้ดร.ยศชนัน
ค่ะ
และก็รัฐมนตรีช่วยกับรองนายกให้ควบอยู่แล้วแต่ว่าพอมาดูกระแสข่าวที่ปล่อยออกมาว่าพรรคกล้าธรรมถ้าจะได้นะ กระทรวงพม. กระทรวงอวกระทรวงแรงงานและก็ให้กระทรวงใดกระทรวงหนึ่งควบรองนายกไปด้วยโอ้ถ้าดูแล้วเนี่ยโหมันกับที่อาจารย์วันวิชิตว่ารอบแรกที่ได้กระทรวงเกษตรกระทรวง
ศึกษา
ศึกษากระทรวงท่องเที่ยวอย่างเงี้ยโอ้โหเกรดมันฟ้ากับเหวนะต่างกันอ่ะ
ท่องเที่ยว
อืม
แต่ว่าไอ้พวกนี้เขาอ่านใจออกเนี่ยว่ายังไงคุณบีบผู้กองธรรมนัสอยู่แล้วผู้กองธรรมนัสหัวเด็ดตีนขาดผมคิดว่าแกไม่อยากจะไปเป็นฝ่ายค้านร่วมประชาธิปัตย์กับพรรคส้มเพราะสองพรรคนี้ก็ปฏิเสธที่จะเอาตั้งแต่วันดีเบตแล้วเพราะฉะนั้นถ้าผลักให้แกเป็นฝ่ายค้านนะผมว่าเผลอๆแกไม่เข้าสภาเลยนะ
ค่ะ <laughs>
ไปยุโรปยาวใช่ไหม
ยาวเลยแกไม่เข้าเลย
ไป